Come closer, dance for me. Easy, tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together. Everything that has been don't matter no more.
วันนี้ค่ะมันจะแบบมีไต้ฝุ่นเข้ามาที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าแถวบ้านเราไม่ค่อยมีอะไรค่ะ นอกจากลมแรงมาก เมื่อเช้ามีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่ตอนนี้คือลมแบบค่อนข้างแรงเลย
Your eyelids and perfect lips got me rushing, panting. I'm so like lilies you open, the fragrance goes to my head, my darling. I get everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. We've earned it. We've been mostly off track and under attack, so we've earned it. Yeah, we've stayed loyal to each other. Now everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. Everything that has been don't matter no more.
ตอนสิบโมงครูสอนพิเศษของริคุก็มาสอนที่บ้านค่ะ
ตอนนี้ค่ะลิคุเขาเรียนพิเศษอยู่เราไม่ต้องให้ใครไปกวนนะคะ ทุกคนก็เลยมาอยู่ที่ห้องทำงานมาม่าให้มานั่งเล่นเกมนั่งอะไรรอไปก่อน อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นหนังสือเวียนของคนในเมืองเนี้ยค่ะ คือเป็นเหมือนกับหมู่ห้า ก็ต้องอ่านแล้วก็เซ็นแล้วก็เอาไปให้บ้านหลังถัดไปจากเรานะคะ ไปบ้านคุณยายข้างๆ ไปได้ไหมเนี่ย ลมแรงจัดเลยอ่ะ ตายละตายละ แต่เราต้องรีบฝ่าลมแรงไปก่อน เดี๋ยวฝนมันตกขึ้นมาเราจะยิ่งไปยาก ซ้ายมือ ซ้ายทางนี้ ความลมแรงค่ะเนี่ยหลังคาแบบ เนี่ยลืมเอาลืมเอาไม้มาค้ำหลังคาเลยค่ะ มันจะมีแบบว่าไม้ไว้สำหรับต่อตอนลมแรง ตอนนี้เราก็ออกมา เอาของที่แบบว่าจะปลิวไปเอาเก็บเข้าในตู้คอนเทนเนอร์ให้หมดนะคะ เพราะว่าเนี่ยดูลมแรงสุดๆ แต่ว่าดีที่แบบไม่มีฝนไม่มีอะไร และนี่ค่ะเราก็ต้องเอาแบบเอาของหนักๆอะค่ะมาทับ หญ้าเทียมไม่ให้ปลิวนะคะ อันนี้คือขนมโปเตโต้ที่ บีชอบกินนะคะ เป็นพิซซ่าค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในนะคะ นี่ค่ะมันจะแบบมีความชีสติดมาเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ตรงนี้เป็นชีสค่ะ นี่ค่ะชีสเต็มๆค่ะ เต็มแผ่น
หลังจากเคลียร์ลูกเคลียร์ปั๊บปากเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะคะ ก็มานั่งทำงานค่ะ ก็เริ่มจากการเช็คงานประมูลต่างๆค่ะ แล้วก็ฟังอังคารคลุมโปงไปด้วยนะคะ คือบีจะชอบฟังแต่รายการผีค่ะ
วันนี้ก็จะทำงานอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ สภาพห้องก็ยังเละอยู่นะคะ และทีเนี้ยค่ะ เห็นอะไรไหมคะ ลีนามาแอบนอนตอนไหนไม่รู้ค่ะ ก็เห็นตอนแรกเข้ามาหาบีแล้วก็มานั่งเล่นนั่งอะไรสักพักหนึ่ง แล้วบีก็นั่งทำงานไม่ได้ดูลูกดูเต้า หันไปทีนึง อ้าว ลีนาทำไมมาสลบอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องปลุกไปนอนที่โซฟาดีๆแล้วค่ะ โอ้โห ความไต้ฝุ่นมาแล้วค่ะทีเนี้ย จากลมธรรมดาคราวนี้คือฝนแรงมาก โอ้ยแรงสุดๆค่ะเลโอหนูจะออกไปทำไม โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ดูมีความตื่นเต้นดีใจในความแรง โอ้โห หนูไม่ออกไปทำไม โอ้ย มีฝนแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะแล้วดูค่ะ เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแค่ลมเหมือนเดิมค่ะ คือฝนเมื่อกี้ที่มาก็มาแบบแป๊บๆ แล้วแบบ อ้าว ฝนแห้งเร็วมาก หายไปแล้ว เด็กๆอยากกินพิซซ่าค่ะ เราก็ก็แค่ฉีกซองแล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะ ง่ายมากค่ะ แล้วก็มีพริกไทยดำแถมมาให้ค่ะ ตัดได้ไม่เป็นไร มันจะขาดอย่างนั้นแหละ
Eyelids and perfect lips got me rushing, panning. I'm so lit. Like lilies you open, the fragrance goes to my head, my darling. I get everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. We've earned it.
หนูมันว่ายน้ำไม่ได้มันอันตรายเกิน จริง อันตราย มันยังเพิ่งไต้ฝุ่นผ่านอยู่เลย ไม่ต้องไม่ต้อง
サンタクロースとね、一緒にね、乗ってね、前の方進んで、ブーンブーンって飛んでさ、うーってそれぶつかった。俺びっくりした。
ตีได้ยัง
何？
เสิร์ฟปิงปองลูกเสิร์ฟปิงปอง
โยนลูกแล้วตีให้โดนโต๊ะก่อนนะ เออ แล้วก็ให้มันข้ามเน็ตด้วย โอ้ยไม่ข้ามเน็ตเลย โอ้ยชีวิต
何？
อาตี โอ้ย โอ้ย
ああ、楽しいかよくわからん。
เขาให้โยนแล้วก็ตีลงโต๊ะก่อนลูก อ่ะตีลงโต๊ะก่อน เออ แล้วก็ให้มันข้ามเน็ตด้วย
遠すぎた。遠すぎた。
โอ้ย นี่ไม่ใช่เล่น ไม่ใช่เล่นแบดลูก กำลังฝึกเสิร์ฟปิงปองนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราต้องเอาอันนี้มาวางไว้หน้าทีวีค่ะ เพื่อไม่ให้เข้าใกล้ทีวีได้ เดี๋ยวไปแบบไปเล่นเล่นแล้วโดน
分かっただったらリクリナリクリナリクリナ。はい。そうそう。俺さんかいさんかい。あ、にかい。どうだ。
Mostly off track and under attack, so we've earned it. Yeah, we've stayed loyal to each other. Now everything that has been
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน่
All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. Everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no